ขับ4ด้วยต่างหากมาตัวนี้ Wildtrak มันจะเป็นแบบ roll bar แบบสปอร์ตนะพี่นะ ให้เรียบร้อยสวยมาก4คูณ4ด้วยหลังนะแล้วมีสีส้มๆคาดให้ด้วยเนาะบ่งบอกว่าเป็นตัว Wildtrak แน่นอน มาดูข้างในกันหน่อยโหสวยมากเลย แล้วมีตัวสัญลักษณ์ขับสี่ด้วยนะ เราเป็นระบบโช้คให้แล้วนะ สวยมากแล้วห้องเครื่องนี่อย่างกริบใครที่อยากได้คันนี้นะ ตอนนี้เบิร์ดมีโปรโมชั่นดีๆแนะนำจองเบิร์ดนี้เป็น9บาทเอง สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเบิร์ด59โตคายครับรีบเดี๋ยวผมวันนี้เบิร์ดพามาดูเจ้านี้เลย Ford Ranger X Wildtrak ครับพี่ เป็นตัวปี2014นะ สวยๆเลย Wildtrak ขับ 4 ด้วยต่างหากมาดูกันหน่อยโหไฟนงไฟหน้านี่สวยมากนะ แล้วก็มาดูรอบคันกันหน่อยเร็ว รอบคันสวยมาก แล้วตรงนี้มีสัญลักษณ์บอกว่า Ranger นะลูกค้านะ ตรงนี้ก็ เป็นสติกเกอร์สำหรับ Wildtrak อย่างเดียวนะพี่นะ แล้วอย่างหนึ่งตัวนี้ Wildtrak มันจะเป็นแบบ roll bar แบบสปอร์ตนะพี่นะ ให้เรียบร้อยสวยมาก4คูณ4ด้วย ไฟท้ายทำมาให้สวยเลย แล้วอย่างหนึ่งมาดูรอบๆกันหน่อยครับตากล้องสวยมากเลย มาดูห้องผู้โดยสารกันหน่อยครับลูกค้า อ้าวลืมเปิดรถ โอเคมาดูห้องผู้โดยสารกันหน่อย ห้องผู้โดยสารสวยมากครับ แล้วก็เป็นเบาะหนังนะ แล้วมีสีส้มๆคาดให้ด้วยเนาะบ่งบอกว่าเป็นตัว Wildtrak แน่นอน มาดูข้างในกันหน่อยโหสวยมากเลย แล้วมีตัวสัญลักษณ์ขับสี่ด้วยนะ เราไว้สำหรับปรับขับ2หรือว่าขับ4ก็ได้ลูกค้า แล้วอย่างแจ๋วขึ้นเขาลงห้วยไม่มีปัญหาแน่นอนพี่ มาเดี๋ยวมาดูด้านหน้าห้องเครื่องกันหน่อยนะพี่นะ มา โอ้โหสวยมากพี่ ตรงนี้เป็นระบบโช้คให้แล้วนะ สวยมากแล้วห้องเครื่องนี่อย่างกริบไม่มีว่าเยิ้มเอยอะไรเอยไม่มีแน่นอน รถสวยรถเดิมนะพี่นะ ถ้าลูกค้าคนไหนที่อยากได้คันนี้นะ ตอนนี้เบิร์ดมีโปรโมชั่นดีๆแนะนำจองเบิร์ดนี้เป็น9บาทแล้วเอง แล้วอย่างหนึ่งมีโปรโมชั่นสลิปแลกทองนะพี่นะ สนใจเบิร์ดมีไลน์แอดข้างล่าง หรือว่าเบอร์โทรข้างบน ถ้าสนใจโทรมาหาเบิร์ดได้เลย รีบๆเลยนะ เบิร์ดอยากขายนะ โอ้โห จุ๊บจุ๊บเบเบ